สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อโรจน์แล้วก็พี่ปาล์มด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามคุณพ่อค่ะ ซื้อรถกับทางน้องเอิญเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเข้ามาวันที่1เลยฮะ และมาถึงวันนี้ที่มารับรถก็มีได้ความบริการจากทาง เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายขายและบริการเป็นอย่างดีครับผม
<laughs> ตัวรถเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
ตัวรถดีมากครับผมที่ชมแล้วถูกระบบระเบียบทุกอย่างครับ ครับ
คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของพ่อไหมคะ
คันแรกเลยครับครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์นี้คะพ่อ
อันนี้เป็นรถครอบครัวฮะผมมีลูกหลานจำนวนมากผมก็เป็นดูแล้วก็ที่เอามาใช้นี่ดูแล้วก็สมดุลมากครับผมครับครับและ
การบริการภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความ สำคัญกับลูกค้าดีมากครับผม ครับ ครับ
<laughs> อยากให้คุณพ่อค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทางฟอร์ด RMA สาขาพระราม 5 นะคะ
ครับยินดีครับผมฮะผมมีญาติญาติและ ลูกหลานเดี๋ยวผมจะแนะนำมาที่โชว์รูมพระราม 5นะครับ ครับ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 
ได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะครับ
ก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะ
ครับครับครับยินดีครับ
แล้วก็น้องปาล์มมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสเอิญได้ดูแล
ครับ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  ครับผม ครับ
ด้วยความเครดิตของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเป็นข้าราชการด้วยแล้วก็เซ็นวันเดียวผ่านเลยค่ะ
ครับครับครับ นะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆที่มารับรถกับน้องเอิญในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดี
ก็ขอให้รถของคุณพ่อขนเงินขนทองนะคะ ติดตรงไหนก็โทรหาเอิญได้ตลอดเลย
<laughs> ครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับครับครับ
ะ
ขอบคุณที่ฟังด้วยค่ะ
ครับ ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับดีเลยครับ